ไอ้ตาลไอ้ชั่ว แกเข้าไปทำอะไรในห้องน้ำกับน้องสะใภ้ฉัน
พี่ออนใจเย็นก่อนนะ มันไม่ใช่อย่างที่พี่ออนคิดนะ พี่ออนฟังผมอธิบายก่อนนะพี่
หลักฐานคาตาขนาดนี้แกยังจะอธิบายอะไรอีก อัน แกบอกความจริงพี่มาเลยนะ
อ๋อ ผมช่วยอันซ่อมก๊อกน้ำอ่ะพี่
ซ่อมก๊อกน้ำเหรอ นี่ แล้วทำไมเสื้อผ้าไอ้อันถึงอยู่ในสภาพนี้ฮะ แถมยังมีรอยดูดที่คออีก นี่ยายอัน แกกล้าดียังไงถึงมาทำแบบนี้กับน้องชายฉัน ฮะ ฉันว่าละทำไมช่วงนี้ไอ้ตาลถึงชอบไปบ้านไอ้นัทบ่อยๆ ที่แท้พวกแกสองคน ก็มาทำเรื่องทุเรศทุเรศแบบนี้นี่เอง ไอ้ตาล
พี่ออน มาทำไมครับ
ฉันไหมที่ต้องถามแกอะ นี่มันบ้านน้องชายฉัน ฉันมาเนี่ยมันแปลกตรงไหน แกมาอยู่นี่สิ มันถึงแปลกอะ แล้วนี่ ฉันเห็นพวกแกสองคนออกมาจากในห้อง แกเข้าไปทำอะไรที่ห้องน้องสะใภ้ฉันฮะ นี่อย่าบอกนะว่าพวกแกสองคน
อ๋อ นัดมันให้ผมมาช่วยดูแลลูกแทนมันน่ะ พอดีนัดมันมีธุระด่วนมันก็เลยให้ผมมาช่วยดูแล อันกับลูกมันอ่ะ
แล้วนี่ ต้องเข้าไปดูแลถึงในห้องเลยเหรอ อัน แล้วหลานฉันล่ะ แล้วทำไม แกถึงแต่งตัวแบบนี้เนี่ย
อ๋อ อ๋อ พอดีว่าฉันกำลังจะอาบน้ำอ่ะ ข้างนอกอากาศมันร้อน ก็เลยให้พี่ตาลช่วยดูแลลูกให้ค่ะ ลูกอยู่ข้างในค่ะ ตอนนี้ก็นอนหลับไปแล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่ เมื่อกี้อันอาบน้ำอยู่ ก็เลยให้ผมช่วยดูแลลูกแทนอ่ะ
อ้าวพี่ออน พี่มาที่นี่ได้ไงครับเนี่ย พี่จะมาทำไมไม่บอกผมก่อนล่ะครับ
พี่มาบ้านแก พี่ต้องบอกแกก่อนด้วยเหรอ หรือว่าแกไม่ต้อนรับพี่
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
พอพอพอ แกมาก็ดีละ นัด นี่แกให้ตาลมาช่วยดูแลลูกแทนแกเหรอ
ก็ใช่นะสิพี่ ผมต้องทำงานก็เลยให้ตาลช่วยดูแลลูกให้นะครับ
เห็นไหม ผมบอกแล้ว ว่าผมแค่มาช่วยดูแลลูกแทนไอ้นัท พี่ก็ไม่เชื่อ นัท มึงมาก็ดีละงั้นกูกลับก่อนนะ
นี่ยายอัน แกเป็นผู้หญิงเนี่ย ไม่สมควรแต่งตัวแบบนี้อยู่ต่อหน้าผู้ชายนะ แกรู้ใช่ไหม แล้วนี่แกปล่อยให้ผู้ชายเข้าห้องของแกได้ยังไง ถ้าคนอื่นเขามาเห็นเข้า เขาจะคิดยังไง หัดคิดบ้างสิ แกอะหัดไว้หน้าน้องชายฉันบ้างนะ
เออ พี่ออนอย่าไปว่าอันเลยครับ วันนี้พี่มาหาหลานใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมไปอุ้มมาให้นะครับ คือผมทำงานมาเหนื่อยๆอ่ะ ผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ อัน ไปแต่งตัวได้แล้ว
ไอ้นี่นี่ พูดแบบนี้กับพี่มันได้ยังไง พ่อ หนูว่าช่วงนี้น้องสะใภ้ดูแปลกๆนะ
มันแปลกยังไงนะลูก
พ่อจำตาลลูกป้าแนนข้างบ้านเราได้ไหม ที่ชอบกินแต่เหล้าอ่ะ
จำได้สิ ตอนเด็กพ่อยังล้อแกเลย ว่าจะยกแกให้เขาน่ะ
พ่อ หนูซีเรียสนะ
แล้วทำไมล่ะลูก
ก็ช่วงเนี้ย ตาลมันชอบเป็นบ้านนัดบ่อยๆ แล้วมันก็ชอบอยู่สองต่อสองกับอันด้วยนะ หนูว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ลูกคิดมากไปเองหรือเปล่า
พ่อเชื่อหนูสิ หนูมีเซนส์ด้านนี้นะ
ผมเป็นเพื่อนกับนัทนะ จะทำเรื่องแบบนั้นได้ไง เชื่อกันบ้างดิพี่
โอ๊ย เชื่องั้นเหรอ แกบอกความจริงฉันมาเลยนะ ไม่งั้น ฉันจะไปตามเมียกับแม่แกมา
เอ้ยอย่า เฮ้ยผมบอกความจริงก็ได้ นัท ออกมาดิ ไหนมึงบอกว่ามึงจะดูต้นทางให้กูไง
ไอ้นัท นี่มึง รู้เห็นเป็นใจกับเรื่องนี้ด้วยเหรอ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ตาล กูว่ามึงไปหาเมียกูที่บ้านไม่ได้แล้ววะ พี่กูเริ่มสงสัยแล้ววะ
เออ กูก็ว่างั้นแหละ <sighs> ทำไงดีวะ
อ๋อ ก็ให้เมียกูไปหามึงที่บ้านสิ
ฮะ มึงจะบ้าเหรอ ถ้าเมียกับแม่กูรู้นะกูตายอ่ะ
เออ ทำไงดีวะ อ๋อ เดี๋ยวกูดูต้นทางให้
เออ เอาแบบนี้ก็ได้ ตื่นเต้นดิ
ไปรีบไปสิ
นัท นี่ แกบอกพี่มาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าแกทำแบบนี้ทำไม
เออ คือ ผมทำแบบนี้เพราะว่า ของขาดนะพี่ ตาล คือตอนนี้พวกกูสองคนเสี้ยนมากเลยอะมึงช่วยพวกกูหน่อยได้ปะ แต่ครั้งนี้ขอติดไว้ก่อนนะ
เฮ้ย ของซื้อของขายจะมาติดได้ไงวะ ถ้ามึงไม่มีเงินอ่ะก็เลิกไปเลยไป เดี๋ยวพ่อกับพี่สาวมึงมารู้อ่ะจะซวยเอา
ตาลขอร้องแหละ มึงช่วยพวกกูสองคนก่อนนะวะ เดี๋ยว ไว้พวกกูจะหามาคืนให้
มึงไปหามาก่อนไปเงินนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ถ้ากูหาได้กูจะมาขอร้องมึงทำไมวะ เออเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวกูให้มึงนอนกับเมียของกู โอเคไหม
เฮ้ย มึงจะดีเหรอวะ แล้วเมียมึงอะจะยอมเหรอ
ว่าไงอัน
แล้วแต่พี่เลย
เออ เมียกูยอมมึงละ งั้น ช่วยหน่อยนะ นะนะนะ นะ
เออก็ได้ มึงไปเฝ้าต้นทางให้ดีนะถ้าเมียกูมาเมื่อไหร่มึงรีบส่งซิกให้กูด้วย เสร็จเรื่องเมื่อไหร่ เดี๋ยวกูเอาของมาให้ เฮ้ยไป
พวกแกสองคนนี่มัน ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีหรือไงฮะ พี่เตือนแกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปยุ่งกับของแบบนั้นน่ะ แกก็อีกคน นี่มันเมียเพื่อนแกนะแกทำลงไปได้ไง พวกแกเนี่ย ยังมีความเป็นคนกันอยู่บ้างไหม เฮ้ยฉันไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าพวกแกแล้วเนี่ย ฉันว่าพวกแกเนี่ยควรได้รับการบำบัดนะ ฉันจะแจ้งความให้พวกแกไปทบทวนตัวเองในตารางแล้วกัน
พี่ ผมน้องชายพี่นะ พี่จะแจ้งความจับน้องชายตัวเองเลยเหรอ
แกยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอ ตอนทำทำไมไม่รู้จักคิด นี่ถ้าพ่อแกรู้เรื่องนี้เนี่ย พ่อแกจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแกเคยคิดบ้างไหม ที่ตอนนี้รู้จักกลัวแล้วเหรอ
พี่ออน พี่อย่าแจ้งความจับพวกเราเลยนะ ถ้าแม่กับเมียผมรู้อ่ะผมตายแน่เลยพี่
พี่ออน พี่ให้อภัยผมเถอะนะ ครั้งหน้าผมจะไม่ทำอีกแล้วอ่ะพี่ผมไม่อยากติดคุกอะพี่ พี่ช่วยผมด้วยนะนะพี่นะ
นัด มันไม่มีพี่สาวคนไหนหรอกนะที่อยากให้น้องชายตัวเองติดคุกอะ แต่ความรักกับความผิดอะมันคนละส่วนกัน พี่กับพ่ออะรักแกนะ พี่ถึงอยากให้แกได้บำบัด ส่วนเรื่องลูกแกอะแกไม่ต้องเป็นห่วงนะ พี่กับพ่อจะดูแลลูกแกเอง
ไม่นะพี่ ไม่เอาแบบนี้ได้ไหม